สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้นะคะเพชรจะพาทุกท่านมาชมทรัพย์ที่ตั้งอยู่บนทำเลทองหายากย่านธนบุรีนะคะ เป็นอาคารพาณิชย์สองหลังตีทะลุนะคะ อยู่ตรงเชิงสะพาน หรือว่าสะพานซังฮี้นะคะ ตอนนี้นะคะเพชรขับรถมาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ห่างจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแค่ สี่จุดแปด กิโลเมตร เท่านั้นเองค่ะ ขับมาเรื่อยๆนะคะ บนถนนราชวิถีนะคะ ลง ลงจากสะพานไปแล้วเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าจอดรถตรงซอยราชวิถี ยี่สิบสาม เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีที่จอดรถเอกชนนะคะ แล้วก็ที่นี่ค่ะเป็นอาคารพาณิชย์ที่สอง สองหลังตีทะลุกัน เราสามารถมีทางเข้าทั้งด้านหลังและก็ด้านหน้านะคะ ที่นี่นะคะ การเดินทางสะดวกมากๆค่ะ เนื่องจากมีทั้งท่าเรือสะพานกรุงธนนะคะ แล้วก็ยังมี เอ็ม อาร์ ที สิรินธรเป็นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะคะ ห่างออกไปเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ยังมีป้ายรถเมล์สายหลักอีกหลายสายเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีใกล้สถานศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเขมะสิริอนุสรณ์ โรงเรียนเซนต์คาเบรียล มหาวิทยาลัยสวนดุสิต สวนสุนันทานะคะ ที่นี่นะคะอยู่ใกล้โรงพยาบาลวชิรพยาบาล โรงพยาบาลยันฮี และโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ห้างสรรพสินค้าที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ และที่นี่ค่ะก็ยังอยู่ไม่ไกลจากถนนราชดำเนิน สนามหลวง หรือว่าเยาวราชอีกด้วยนะคะ อาคารด้านหน้านะคะ สูง สาม ชั้นค่ะ ก็เหมาะกับเปิดร้านทำออฟฟิศหรือว่าเป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ สำหรับอาคารด้านหลังค่ะ สูง สอง ชั้นค่ะ ก็ให้ความเป็นส่วนตัวก็เหมาะกับเป็นที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะคะ ด้านในเนี่ยก็ยังมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำด้วยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ ตารางวา หน้ากว้าง สามจุดห้า เมตร ลึก ยี่สิบสอง เมตรนะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ตารางเมตรค่ะ ท่านสามารถเดินเพียง สอง นาทีนะคะ ถึงตลาดกรุงธนเรียบร้อยแล้วค่ะ และ สาม นาทีนะคะ ถึงโรงแรมริเวอร์ไซด์กรุงเทพค่ะ สำหรับท่านที่ชอบล่องเรือรับประทานอาหารบอกได้เลยค่ะว่ามาที่นี่จะฟินมากๆค่ะ เพชรเชียร์เลยค่ะ ท่านที่สนใจอยากจะชมบ้านนะคะ ก็สามารถทักเพชรมาได้เลยค่ะ